เลือกเหล็กทำโรงรถเลือกเหล็กกัลวาไนซ์เลือกอย่างไรให้คุ้มค่า ก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับที่เราเตรียมพื้นนะครับพื้นโรงรถแล้วก็ต่อไปเราก็จะต้องเตรียมนะครับ ที่จะซื้อเหล็กนะครับในการเอามาทำโครงหลังคาโรงรถนะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไป ซื้อเหล็กที่ร้านเนี่ย เราก็ต้องมาเลือกก่อนนะครับว่าเราจะใช้เหล็ก แบบไหนเหล็กประเภทไหนนะครับทีนี้เนี่ย ก็ก่อนอื่นก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเหล็กโดยปกติเนี่ยที่เราใช้สำหรับงานก่อสร้างนะครับบ้านอาคารเล็กทั่วๆไปเนี่ยครับ ก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับที่เราใช้หลักๆประเภทแรกนะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นเหล็กข้ออ้อยหรือเหล็กเส้นกลมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตคอสลนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ โอเคแต่วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของเหล็กรูปพรรณนะครับก็ตัวเหล็กรูปพรรณนะครับก็จะมีทั้งมีหลายรูปแบบนะครับแล้วก็มีหลายขนาดนะครับให้เราเลือก ตามความหนาแล้วก็ตามงบประมาณที่เรามีนะครับสามารถปรับแต่งปรับเปลี่ยนได้นะครับเพื่อให้อยู่ในงบที่เราต้องการนะครับในงบที่เรามีนะครับทีนี้เนี่ย ตัวรูปร่างของมันหรือตัวโปรไฟล์ของมันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับหรือเป็นเหล็กรูปตัว C ก็มีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ ขนาดและความหนาของมันด้วยนะครับตามราคาตามงบประมาณที่เรามีนะครับทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเหล็กเหล็กเส้นเนี่ยก็คือใช้สำหรับ งานโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตคอสลนะครับ ส่วน ก็คือว่าตัว ตัวเหล็กเนี่ยนะครับก็จะมีคอนกรีตมาห่อหุ้มนะครับไม่ได้ ไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือฝนนะครับโดยตรงก็จะมีคอนกรีตเป็นโครงสร้างคอสลนะครับเป็นเป็นส่วนประกอบนะครับส่วนเหล็กรูปพรรณเนี่ย จะเป็น เหล็กที่โดนอากาศนะครับโดนความชื้น นะครับโดนแดด อาจจะโดนแดดได้บ้างโดยตรงนะครับโดยตรงดังนั้นเนี่ยลักษณะการกัดกร่อนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเหล็ก รูปพรรณเนี่ยก็คือมีมีความเสี่ยงที่จะโดนกัดกร่อนจากความชื้นนะครับหรือจากอุณหภูมิเนี่ยได้สูงนะครับ
เพราะเพราะว่ามันเอามาทำอะไรเหรอเฮียเหล็กรูปพรรณอะ
เพราะ เพราะว่าตัวเหล็กรูปพรรณเนี่ย สำหรับบ้านนะครับก็จะมาอยู่ในส่วนของโครงหลังคานะครับโครงหลังคาเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นโรงรถหรือเป็นโครงหลังคาบ้าน เพราะว่ามันจะง่ายสำหรับการขึ้นรูปขึ้นโครงนะครับก็ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย วัสดุที่ใช้เนี่ยก็ ก็อาจจะเป็น โครงสร้างคอสลหรือมีไม้เข้ามาเป็นส่วนประกอบนะครับในการทำแต่สมัยนี้เนี่ย เพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็แข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเหล็กนะครับ เหล็กนะครับเพราะว่าไม้สมัยนี้ก็มีมูลค่าที่สูงขึ้นแต่การที่จะใช้เหล็ก ที่เป็นเหล็กอ่าเหล็กเส้นนะครับประกอบขึ้นเป็นโครงสร้างคอสลอเนี่ยก็ใช้ต้นทุนที่สูงด้วยเช่นกันนะครับแต่ดังนั้นสมัยนี้เนี่ยก็เลยเป็นเหล็ก รูปพรรณเนี่ยเข้ามาแทนนะครับก็จะมีมานานแล้วนะครับทีนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเหล็กดำนะครับเหล็กรูปพรรณเหมือนกันแต่เป็นเหล็กดำนะครับซึ่งเมื่อเราประกอบแล้วเนี่ย เราก็ทำการทาสีกันสนิมนะครับสีกันสนิมนะครับก็ปกติก็จะทาอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็น อาคารที่เปิดโล่งอย่างโรงรถเนี่ย ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นครับ ก็ยังสามารถเกิดสนิมได้ นะครับส่วนที่เป็นตัวบ้านนะครับที่อยู่ในในหลังคาด้านบนเนี่ย ถ้าเป็นเหล็กที่เราทาสีกันสนิมเหล็กดำนะครับที่ทาสีกันสนิมเนี่ยประมาณสามไม่เกินห้าปีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทาดีขนาดไหนเนี่ยก็มีโอกาสที่เกิดสนิมได้ด้วยเช่นกันนะครับเนื่องด้วยว่าข้างในเนี่ยมีความร้อนที่อบอ้าวนะครับแล้วก็อาจจะมีความชื้นจากฝนจากอากาศได้บ้างนะครับทำให้การกัดกร่อนก็ยังมีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเหล็กพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงรถหรือในตัวบ้านเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่เราจะต้องเข้าไป maintenance โดยการ ทาสีกันสนิมซ้ำใหม่นะครับแต่ดังนั้นเนี่ยสมัยนี้เนี่ยเราจึงมีเหล็ก ครับกัลวาไนซ์นะครับเข้ามาตอบสนองความต้องการของ ผู้บริโภคนะครับมีการผลิตขึ้นมา เยอะแยะมากหลายบริษัทนะครับมีหลาย หลายขนาดให้เลือกนะครับสมัยนี้ นะครับข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของมันคือ มันเคลือบนะครับเคลือบกัลวาไนซ์เคลือบซิงค์เนี่ยมาจากโรงงานแล้ว มีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันสนิมได้ยาวนานนะครับป้องกันสนิมได้ยิ่งถ้าเป็นเหล็กดีมียี่ห้อ นะครับ ยาวนานเลยครับแทบจะลืมเลยว่าเหล็กจะเป็นสนิมนะครับเพราะเขาผ่านการเคลือบมาอย่างดีจากโรงงานนะครับดังนั้นเนี่ย การเลือกเหล็กเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะเลือก ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับโรงงานที่ผลิตออกมาเนี่ยคุณภาพในการผลิตไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหล็กไหนมียี่ห้อเหล็กไหนไม่มียี่ห้อเหล็กไหนเคลือบมาดีเหล็กไหนเคลือบไม่ดีอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับยกตัวอย่างนะครับพอดีบังเอิญว่า อ่า สองกองเนี่ยผมได้มาได้มาพอดีเลยในล็อตเดียวกันนะครับเป็นเหล็กที่เตรียมไว้ที่จะทำโครงหลังคานะครับเป็นเหล็กกล่องนะครับขนาดสี่คูณสองนะครับมาคนละยี่ห้อพอดีเลยครับ โอเคครับตัวนี้นะครับ อ่าเป็นเหล็กไม่มียี่ห้อนะครับ ไม่มียี่ห้อ นะครับถ้าเราสังเกตเห็นนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เหมือนกัน
อืม
เหล็กกัลวาไนซ์เหมือนกันนะครับไม่มียี่ห้อเห็นเห็นไหมฮะนี่คือโดนโดนฝนไปทีนึงแล้ววันก่อนฝนตกนะครับเอามาลงได้สักพักหนึ่งแล้วก็ฝนตกนะครับเนี่ยฮะ ผิวเนี่ยจะจะมีความขุ่นมากกว่านะครับจะมีความขุ่นมากกว่าไม่แน่ใจว่าในกล้องจะชัดเจนหรือเปล่านะครับ จะมีความขุ่นมากกว่านะครับกับเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กที่มียี่ห้อนะครับตัวนี้เป็นของ อ่า Pacific Pipe นะครับ Pacific Pipe นะครับ
คือถ้ามียี่ห้อเขาจะเขียนยี่ห้อเลยใช่ป่ะเฮีย
เขาจะเขียนเขาจะสกรีนยี่ห้อชัดเจนนะครับสกรีนยี่ห้อชัดเจนแน่นอนครับก็เหล็กมียี่ห้อเขาก็ต้องการที่จะ
อ๋อ
present ว่า เหล็กตัวเนี้ยของเขานะครับ เขาการันตีว่าเขาทำรูปขึ้นรูปมาอย่างดีเคลือบมาอย่างดีนะครับสามารถ กันสนิมได้อย่างดีนะครับแน่นอน พูดในเรื่องของระยะยาวเนี่ยแน่นอนตัวนี้เนี่ยนะครับทนแดดทนฝนได้ยาวนานกว่าแน่นอนเพราะว่าอย่าง
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยโรงรถที่บ้านผมนะฮะ ใช้เหล็กดำใช้เหล็กดำถักขึ้นรูปนะครับแล้วก็ทาสีกันสนิมสองรอบ
อืม
สองปีเท่านั้นครับ ขึ้นสนิมแล้วมีมีส่วนที่เริ่มขึ้นสนิมแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องเตรียมที่จะ maintenance โดยเตรียมที่จะบำรุงรักษาใหม่โดยการอาจจะให้คนงานขึ้นไปทาสีกันสนิมใหม่
ค่ะ
นะครับเนี่ยครับก็เลยดังนั้นเนี่ยมันถึงมีเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเข้ามาทดแทนนะครับในสมัยนี้
อืมโอเค
มีนิยมมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบนะครับกัลวาไนซ์เนี่ยมันจะมีข้อควรระวังนะครับในการเชื่อม นะครับก็คือ ไอนะครับไอของธูปเชื่อมเนี่ยปกติเนี่ย ถ้าเป็นเหล็กดำเนี่ยก็จะมีความเป็นพิษ อยู่ระดับหนึ่งแต่เมื่อเจอ สารเคลือบที่เป็นกัลวาไนซ์หรือเป็นซิงค์เนี่ยไอระเหยของมันนะครับจะมีความเป็นพิษต่อร่างกายมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ย ช่างที่เชื่อมนะครับก็ต้อง มีความระมัดระวังหรือ อาจจะใช้พัดลมช่วยในการไล่ไอไปทางอื่นนะครับไม่ให้สูดเข้าไปในร่างกายเต็มๆนี่คือข้อควรระวังนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยข้อดีของมันนะมีมากมายนะครับมีมากมายในเรื่องของระยะยาวเนี่ยโครงสร้างเราลด ค่าใช้จ่ายในการ maintenance นะครับในการบำรุงรักษาต้นทุนนะครับ ถ้าเป็นเทียบกับเหล็กดำในขนาดเดียวกันเนี่ยอาจจะมีราคาที่สูงกว่าก็จริงแต่ถ้าเทียบในระยะยาวแล้วยังไงก็คุ้มกว่าแน่นอนครับ ทีนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับในในในเรื่องของงานวิศวกรรมเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับการขึ้นรูปเนี่ยมันจะมีค่า ค่า error หรือค่า tolerance ความค่าเผื่อนะครับว่าตลอดหนึ่งเส้นเนี่ยมันจะมีมันจะไม่ได้เรียบเสมอกันทั้งหมดน้ำหนักมันจะไม่ได้เสมอกันทั้งหมดนะครับมันจะมีค่าค่าเผื่อนะครับของของการ error หรือ tolerance ของมันเนี่ย ถ้าเป็นเหล็กมียี่ห้อเนี่ย ค่าตัวนี้จะค่อนข้างต่ำมากนะครับต่ำมากตลอดเส้นเนี่ยน้ำหนักจะค่อนข้างคงที่ รวมถึงความหนาก็จะค่อนข้างคงที่เมื่อเทียบกับเหล็กที่ไม่มียี่ห้อนะครับเนื่องจากว่าเครื่องจักรที่ใช้ในการรีดขึ้นรูปเนี่ยมันทันสมัยกว่านะครับทันสมัยกว่า
โอ้ที่เคยไปอ่านมาเฮียอันเนี้ยเขา น่าจะเรียกว่าเหล็กเบากับเหล็กเต็ม
ก็ถ้า
เหล็กเต็มมาคือมียี่ห้อน้ำหนักตลอดเส้นอ่ะมันจะ มันจะเท่ากัน
ก็จะคล้ายๆประมาณนั้นใช่คล้ายๆประมาณนั้นครับ
อืม
คล้ายๆประมาณนั้นแต่ว่าอ่าถ้าถ้าเทียบเบอร์เนี่ยก็คือเหล็กที่เป็นเบอร์ความหนาเดียวกันนะครับ
อืม
โอเคส่วนอีกตัวหนึ่งที่สังเกตได้นะครับก็คือในรูปในเรื่องของโปรไฟล์นะครับหรือรูปลักษณ์ของมันเนี่ยครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันก็จริงแต่ตัวเนี้ย มุมสันคมเนี่ยจะมีความคมมากกว่านะครับเวลาเราตัดเข้ารูปในการต่อชน
อืม
กับเหล็กอีกชิ้นนึงเนี่ยจะทำการเชื่อมได้ง่ายกว่า นะครับ
โอ้คือหมายความว่าเฮียกำลังจะบอกว่าอย่างมุมตรงเนี้ยมุมขอบเนี่ย
ครับ อันนี้จะมีความคม
ตรงเนี้ยมันมันมีความเป็นสันคมมากกว่าฉะนั้นเวลา
ใช่ใช่
เชื่อมเข้าสมมติว่าเชื่อมเชื่อมเข้าฉากกันอย่างเงี้ย
ขึ้นเข้ามาต่อใช่ ใช่ต่อด้านบนครับ
ช่างจะทำงานได้ดีกว่าในการเก็บรอยเชื่อม
ถูกต้องอ่า แหย่ทุบเชื่อมได้ง่ายกว่า
โอ
ได้แบบว่า
้
นี่กว่าลื่นกว่า
เฮ้ยมันมีผลการกับการทำงานของช่างมากนะเนี่ย
ก็มีผลครับมีผลมีผลนะครับอย่างที่บอกคือเหล็กกัลวาไนซ์เหมือนกันก็จริงแต่ว่า
อ๋อ
คุณสมบัติ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะจะมีส่วนต่างกันบ้างทีนี้นะหลายคนสมัยก่อนอาจจะไม่ได้
อ่าฮะเข้าใจ
เอ๊ะอาจจะไม่ได้แบบว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องไปดูขนาดนั้นด้วยเหรอมันก็กัลวาไนซ์เหมือนกันมันก็เหล็กกล่องเหมือนกันเบอร์เดียวกันความหนาเท่ากันฉันต้องดูขนาดนั้นด้วยเหรอไม่ต้องดูขนาดนั้นก็ได้ครับเพียงแต่ว่า ถ้าดูได้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราได้สูงสุด เพราะว่านะครับสองตัวนี้นะครับราคาเท่ากัน แล้วทำไมเราถึงไม่เลือกของดี
จริงป่ะ
ใช่ครับ
โหเพราะว่า ใช่ดูในไอ้ใบเสร็จอะ
ใช่ครับราคาเท่ากัน
เขาก็ ระบุราคาเท่ากันเลย
ครับคืออ่ามันอาจจะเป็นคือราคาขายหน้าร้านเนี่ยเท่ากันแต่บางทีเนี่ยต้นทุนของร้านที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
อืม
อ่าอย่างอย่างเช่นตัวมียี่ห้อเนี่ยต้นทุนเขาอาจจะมาสูงกว่า ตัวไม่มียี่ห้อ
ค่ะ
อ่าดังนั้นเนี่ยแต่ราคาขายสุดสุทธิที่หน้าร้านเนี่ยเขาขายเท่ากัน
ว้าว
นะครับดังนั้นเนี่ยอ่ามันเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้บริโภคอย่างเรานะครับในการเลือกซื้อนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับผมแนะนำเลยฮะระบุยี่ห้อเลยอย่างเนี้ยยี่ห้อ Pacific Pipe นะครับ
ไหนขอดูหน่อยอย่างเงี้ย
นะครับยี่ห้อ The Pacific Pipe นะครับเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับในการในการเคลือบมีมาตรฐานที่สูงนะครับเคลือบมาอย่างดีจะทำให้โรงรถของท่านที่กำลังจะทำเนี่ย นะครับไม่ต้องกังวลเรื่อง การกัดกร่อนยาวนานนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย อีกเรื่องนึงครับหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะเราใช้เหล็กกัลวาไนซ์แล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องทาสีไหม ทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านถ้าท่านมีงบท่านก็ทานะครับให้เป็นสีที่ท่านต้องการนะครับก็จะเพิ่มการเคลือบนะครับผิวเพิ่มความสวยงามให้กับโรงรถของท่านด้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่ในจุดที่เป็นรอยเชื่อมนะครับยังไงก็ต้องเก็บ เก็บสีนะครับเราอาจจะเลือกสีที่เป็นสีซิงค์แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยมันจะได้ดูกลมกลืนกันนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับในเมื่อสองตัวนี้ราคามันเท่ากันนะครับแล้วทำไมเราถึงไม่เลือกกล่องมียี่ห้อมาทำ โรงรถหรือทำโครงหลังคาบ้านเรา ให้ได้ของที่มีคุณภาพสูงสุดที่เราต้องการนะครับแน่นอนเราเป็นผู้บริโภคเราก็ยังอยากที่จะได้ของที่ดีที่สุดสำหรับบ้านของเราบางคนเก็บหอมรอมริบมานะครับ กว่าจะได้เงินนะครับเพื่อที่จะมาทำบ้าน ทุกคนก็อยากที่จะเลือกของที่ดีที่สุดให้กับบ้านเราดังนั้นเนี่ย ในเมื่อราคามันเท่ากันนะครับ นอกจากที่เราจะระบุสเปคเรื่องขนาดกับช่างแล้วเนี่ย หรือเราอาจจะจ้างค่าแรงช่างแล้วเราไปซื้อของเองเนี่ยก็ได้นะครับ ใส่ใจอีกนิดนึงเลือกของที่มียี่ห้อนะครับเลือกของที่มีคุณภาพการเคลือบเนี่ยแตกต่างกันชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างของ Pacific Pipe นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ การเคลือบเนี่ยคงทนแน่นหนานะครับอยู่กับเราไปอีกยาวนานนะครับ